สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้ทุกคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาก็ลมแรงอีกแล้วพี่น้อง กลับมาหนาวอีกคือเก่า เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวตลอดเลย มื้อนี้ช่างก็อ้อมตาหน่างเลยพี่น้อง วานนี้เพิ่นพากันพังหลักรั้ว พังหลัก มื้อนี้อ้อมแล้ว ใส่ตาหน่างเหล็กพี่น้องเอ้ย มันจั่งกันแบ้กันงัวกันควาย มันจั่งบ่เข้าได้เนาะ ใส่ตาหน่างเหล็กเลย ช่างก็สองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เรือน เรือนใหม่ลุงก็น่าสิใกล้สิได้เฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สั่งปูนสั่งเสามาแล้วเนาะ แต่ว่าเฮ็ดตัวนี้ก่อน เฮ็ดหน้าต่างก่อน <laughs> เออ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮ็ดตาหน่างให้มันแล้วก่อนเนาะ อ้อมให้มันแล้วก่อน เฮ็ดหลายอย่างโพดจนเว้าผิดเว้าถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ตอนนี้ยัง ยังบ่เข้าที่เข้าทางพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างเกิน เฮ็ดพร้อมกันเลย ทั้งโซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ทันได้ติดจักมื้อใด <laughs> เจาะไว้ซื่อซื่อ ยังบ่รู้ว่าเป็นมื้อใด คันสิติดตอนนี้ก็บ่ได้เนาะ คันบ่รั้วแล้วก่อน ย้านงัวย้านควายมาสี มันสิหักมันสิหมุ่นหมด ยังเฮือนน้อยอีก แล้วก็เหล็กนี่อีก ถ้าลุ้นพี่น้องเอ้ย เหล็กนี่สิเฮ็ดหยังเนาะ ยังอีกหลายอย่างเลย โครงการอยู่กับฮ้าน ผุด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 ขึ้นพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นหลายหลายอย่างพร้อมพร้อมกันเลย โครงการอยู่เรือนสงสัยบ่มีแล้วแหละพี่น้อง <laughs> สงสัยบ่มีแนวเฮ็ดแล้วแหละอยู่เรือนนี่ มีแต่อยู่กับลุ่มพี้หมดแล้วแหละ เออ ก่อหนึ่งนี่ยาวสิบ สิบกว่าเมตรเนาะ ก่อหนึ่งยาวสิบกว่าเมตรพี่น้อง ก่อหนึ่งนี่ยาวสิบเมตรบ่ สิบ สิบเอ็ดเนาะ อ่า ประมาณสิบเมตร สิบเอ็ดเมตรกันอย่างอันนั้นกะ เพราะว่าไล่เนาะจากอันนะ อ่า คันบ่สิบเมตรก็สิบเอ็ดเมตรพี่น้องเอ้ย ความยาวก่อหนึ่ง มันมีแนวสานบ่บัดนี้มาต่อกันน่ะ
เล็กมันเองนี่นะ
เออผู้เฮาม้างออกนี้ ผู้เฮาอันนี้บ่
ไม่ขอโทษไปให้เลย ได้สิบิดได้เนาะ
เออ แนวคนเนาะ ฉะนั้นเราต้องใส่ครีม
จักหลักออกได้สองสาม
อ่าฮะ
ของบริบิดหัวเหรอเนาะ
อืมเขาบ่พับ
ก็คูเบิดเลย
บ่พับไว้ให้เนาะ
เออ
มันเกิด
เอ้ย
ได้มาสานเองอีก มันก็ยากแล้วเนาะ
หมุนไปตามล็อกของมันนี่แหละ
เห็นเขาสานนะไปเบิ่งในโรงงานเขานะโอ้ย สบายอีหลีคนเฮ็ดนะ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ เครื่องเฮ็ดเอง
อย่างนั้นหมุนเกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาอย่างนี้เนาะ
แม่น เครื่องเฮ็ดเอง มีแต่ถามว่าได้เท่าใดเม็ดแล้วสงสัยคน
เอาไปแล้วเด้
อ่าไปตัด
เอาไปแล้วเด้เส้นหนึ่ง
เฮาก็บ่เฮ็ดยากเนาะ มายากตัวนี่แหละ หักหัวมันนี่แหละมือ
มันบิดบ่ได้คือเขา
เขาเลยมันเครื่องเลย บ่แม่นคน เครื่องบิดคือกัน
บ่กดหัวหลายอันแท้นั่นก็ตายเลยขนาด
สามสี่อันเลย สิบเอ็ดโก้ เออซาว ซาวเอ็ดโก้ สิได้ฮอดไสนี่เนาะ
รวมเบิดนะ
อืม ซาวเอ็ดโก้ก็ ก้อละสิบเมตร สองร้อย สองร้อยกว่าเนาะสองร้อยกว่าเมตร
นี่นะที่เขาส่งมาเนี่ยนี่นี่แบบ ตามระบบของมันอีก อ๋อ เอ้ย คูว่านั่นเราคงไปหลอกหัวมัน
แม่นนั่นแหละ
บิดหัวมันไว้เกี่ยวกัน
มามันก็ออกมาแล้ว เฮ้อมื้อนี้ลมแรงเนาะ
ว่านะ
วานนี้ร้อนอะเรียรอ มื้อนี้พอกลับมาลมแรงมาหนาวอีกเลย แต่ละมื้อเปลี่ยนอยู่คุมื้อพี่น้องทางบ้านเฮานี่ ยอมรับเลยอากาศนี่
ไม่เป็นไรลงแล้ว
อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่คุมื้อ
นั่นน่ะเฮ็ดให้คน น่ะเนาะ
อืม เดือนก็บ่งาม มันเที่ยงโพดป้าดำว่า เป็นนำอากาศนี่แหละเนาะ คนก็บ่อยู่ดี ป้องกันแบ้พี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะแบ้เลยนี่ แต่บางทีมันก็ขึ้นได้เดะแบ้น่ะ บางทีมันก็กระโดดข้ามโลด
เหยียบตัวนี้นะ
อะ ยากว่าสิป้องกันมันง่ายง่ายนะแบ้นี่
อืม แข้งคือบ่แข้งโอ้โห
ขนาดไปหาครีมโลด เพื่อได้สานอยู่คุอัน
อันนี้
หลุดไปหลุดมาอยู่
โอ้ยเอามึง อ่ะยังอีกอยู่เส้นหนึ่งอันนี้ไปต่อมันจ้ะ
<laughs> ไว้ต่อตัวอันกับตัว ตัวใหม่
เอา
เอาหน่อยไหม
ดึงไปที่ล่ะ ได้เล็กๆช็อตนะ
บ่ยัง
เหล็กต่อ
ต่อ
เอามาโลด
นี่ นี่ มาบ่ได้เล็กช็อตเล็กยังเหรอวะ ไผ ไผก็ให้ชานเบิดอันเดียว โอ้ ขุดเลาะเลย โอ้ย เจ้านั่นแหละ เจ้าขุดเลาะ
ลาเลยพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี